มาใหม่ นมคือนมนานสักเพียงใดหกคือหกล้มไปเพียงชั่วคราวคุณโยม ปกติไปไหนนี่จะมีสื่ออาตมาก็เตรียมโน้ตบุ๊กแต่ไม่มีจอฮะอยากจะเปิดสื่อให้ดูฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรโอกาสหน้าถ้าได้มาใหม่เดี๋ยวมีสื่อพอดีจะมีธรรมะกับในหลวงด้วยแต่เวลาไม่พอฮะไงก็ขอให้คุณโยมได้ตั้งใจทำงานอาตมาขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณโยมทุกคนทุกท่านได้มีความสุขในการทำงาน ไงก็ท้ายที่สุดอาตมาก็ขอฝากคุณโยมกันแล้วกันเขาบอกว่าปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเถระปุณณปุณังตัมหิขันธังกยิราถะหากเราทำบุญทำความดีแล้วไซจงทำบุญและทำความดีนั้นบ่อยๆเพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นของไทยขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโลกให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนเทินเจริญธรรม